ใต้ร่มนะโอเค
มา ฮะ
ใต้ล่าหรือใต้
ใต้ล่า
ใต้
ร่มก่อน
ใต้ล่า
ใต้ล่างใต้ร่ม
ใต้ล่า
เออใต้ล่าก่อน
ใต้ล่าติด
ใต้ล่าคำค้นหาอันดับหนึ่ง
ค้นหา
อ๋อ
Google ของปีที่สองพันยี่สิบสอง
มาเลย
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างพี่ต่อในฐานะที่เราเป็นพระเอกนะเรื่องนี้
รู้สึก อุ้ยก็ไม่ขนาดนั้นจริงๆก็มีไบร์ทด้วยมีหลายๆคนครับผมว่าก็อย่างที่เคยพูดตอนโปรโมทไปมันไม่ใช่โปรเจกต์ของเราหรอกมันคือโปรเจกต์ของทีมเรา ทุกอย่างที่เกิดขึ้นอ่ะมันต้องขอบคุณ ขอบคุณทีมทุกคนที่ให้โอกาสโปรเจกต์นี้มันเกิดขึ้นมาแล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนแหละครับเพราะว่าไอ้พวกผลอะไรแบบนี้มันก็เป็นการ support อย่างหนึ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ย มีคนสนใจโปรเจกต์ที่เราทำนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็ขอบคุณมากแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวในโปรเจกต์ถัดๆไปรวมถึงใต้หล้าที่กำลังจะ rerun
อืม
เดี๋ยวจะมี rerun ปลายปีนี้นะครับก็
เอาจริงๆมันเกินคาดไหมเพราะว่ามันมี Big Mouth ที่เป็นซีรีส์ของเกาหลีติดเทรนด์ค้นหาด้วยแต่ว่าเราคือหนึ่งอันดับหนึ่งใต้ล่า
เราชนะเราชนะ
ไม่ได้
เออเราชนะ
ไม่ได้
เออเราชนะ
ขิงขิงขิง
เอาตรงๆนะครับคือจริงๆแล้วก็เป็นเพียง คนทำงานตัวเล็กคนหนึ่งสุดท้ายมันคืออาจจะเป็นเพราะว่าในในประเทศด้วยมั้ง ใช่ผมว่าก็อาจจะแบบคนหมู่มาก เชื้อชาติเดียวกัน
อ่า
มันทำให้เรา
รู้จักกันอะไร
แต่ว่าก็เป็นเป็น เป็นบทสรุปว่าเรื่องนี้เป็นที่ชื่นชอบของคนไทยเยอะก็เลยแบบว่าเออมีการค้นหากันเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นได้จะดีมากๆครับผมก็เอาจริงผมไม่กล้าเคลมเหมือนกันเพราะเราก็ไม่ได้รู้แบบขนาดนั้น
พี่ต่อด้วยความที่พอผลงานเรามันมันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะอย่างเงี้ยในผลงานครั้งต่อๆไปมันจะสร้างแรงกดดันกับเรามากน้อยแค่ไหน
ขอเคลมคำตอบนี้ไว้ก่อนนะครับว่าผมอ่ะไม่เคยผลงานดีขึ้นเรื่อยๆ ผมเป็นแค่คนที่ทำงานเต็มที่ทุกผลงานและมันบังเอิญเป็นอย่างที่เห็นเฉยๆคือไม่มีการเคลมใดๆหรอกเพราะว่า สไตล์การทำงานเราคือเราให้ทั้งตัวและใจไปเลยอะไรเงี้ยครับมันก็ ก็ เป็นโชคเราแหละผมว่า
ต่อดีใจไหมครับที่ละครจบไปค่อนข้างจะนานแล้วแต่ก็ยังมีคนคิดถึงพูดถึงกับละครเรื่องนี้อยู่
ดีใจใต้ล่าเป็นอีกชื่อเล่นหนึ่งที่ผมโดนเรียกนะ
เออ
แบบมัน มันบอกอะไรหลายๆอย่างครับสำหรับคนทำงานมันมันก็เป็นกำลังใจแบบอย่างตอนนี้ผมถ่าย Midnight Museum อยู่อย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับคอยมีใต้ล่าคอย support เราอะว่าแบบเฮ้ยไปต่อไปต่อ ยังแบบยังอย่าเพิ่งเหนื่อย
แล้ว
ไปไหนมาไหนมีคนเรียกใต้ล่าเราหันไหม
หัน
หันเหรอ
เออ
หันครับ
ทุกวันนี้มีคนเดียวไปต่อ
โอ้ยมันก็เป็นอีกบทหนึ่งที่เราโตมากับมันอ่ะเอาตรงคือเราก็ไม่ได้ตะขิดตะขวงว่าเราจะชื่อใต้ล่านะ
เออ เออ
เออคือเราเราเราก็รู้สึกอินไปตามบทนะครับ
อ่ะใต้ร่มเลยไหม
อ่ะไตร่มไต
อ่าใต้ร่มมาจาก
อ่ะใต้ร่ม
ร่ม
ใต้จากใต้ร่ามาใต้ร่ม
ใต้ร่มดีกว่าใต้ร่มราชินี
ได้ยินชื่อไตร่มราชินีอ่ะซีรีส์
อังปานี
เป็น
Netflix นี่
นักแสดง
เป็น
แหละ
เกาหลี
รู้จักเหรอรู้จักใช่ไหม
เป้าเป้าเป้า
คนทักเยอะนะ เขาเหมือนเขาเหมือนเรามาก
คนทักเยอะไหม
องค์ชายอีกอง
เยอะครับ
อ่ะเอารูปเปิดรูปโชว์
เนี่ย เนี่ยมาล่ะ
รูปที่เหมือนแน่รูปเนี้ยอ่ะไปโชว์กับต่อให้ให้ช่างภาพ
เอออ่ะเนี่ย
insert อ่ะ
คือเหมือนเลยอ่ะ
เอาเป็นว่าฝากใส่รูปแล้วกัน
<laughs>
ไม่แต่ว่าไม่ได้กล้าจะเทียบพี่เขานะเอาพูดตรงๆหมายถึงว่า
อ่า
ขอบคุณแล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่ทักมา เพราะมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ งงเหมือนกันว่าแท็กใคร จน อันเนี้ยแมสแน่นอน เพราะว่าไปถึงพี่ชายแท้ๆตัวเอง พี่ชาย พี่ชายเปิดดูว่าเฮ้ยต่อ เหมือนเลยอ่ะ
มองกลาง
แล้วผมก็
มองกลางครับมองกลาง
โอ้ย ครับ
มองกลางมองกลางแล้ว
อ่า
อ่ะ
พอพี่ชาย
มองกลางเลย
ต่อแล้วต่อ
พอพี่ชายบอกว่าเหมือนแล้วเป็นยังไงบ้าง
พี่ชายแล้วว่ายังไงต่อพี่ชายว่าไงต่อ
อ่ะแล้วต่อแล้วต่อ
เอาผมหลุดเลยทีนี้ผมเล่าถึงไหนแล้วเนี่ย
เหมือนเลยต่อเหมือนเลยอ่ะ
พี่ชายทักเหมือน
เลยอ่ะเหมือนเลยอ่ะ
อ๋อ ก็เป็นเรื่องดีมันเออมันก็ดูแบบดูดีเพราะว่า
จะเป็นแผลเธอ
พอพอไปดูอ่ะเขาไม่ได้แค่หน้าตาดี พี่เขาเล่นเก่งมากด้วย
อ่า
ก็
เออ
จะติดตามต่อไปฮะ
เออ
จริงๆในชีวิตนี่มีเราเรามีความอ่ะมีคนทักเราว่าเราหน้าคล้ายคน
เออเป็นหลายหลายคนเยอะคนจะดาราคน
เยอะไหม
ไม่ค่อยนะครับ
อืม
จริงๆ เริ่มต้นจากพีพีแหละ
เอ
อ่า
คนแรก
อ
ใช่
จริงๆเป็นการพูดเล่นในค่ายกันก่อนด้วย
อืม
แล้วก็หลังหลังจากที่ต่างคนต่างแบบ
ตอนนั้นให้พีพี
ทำงานมามีประสบการณ์เพิ่มขึ้น พอเป็นที่รู้จักมากขึ้นอย่างเงี้ย ก็จะมีคนแบบ matching อะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าอินเตอร์ก็คือจะเป็นคนนี้คนแรกใช่ไหมครับกับที่คนทำก็หน้าเหมือนกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเคยมีแต่ว่าไม่เคยมีชัดขนาดนี้ หมายถึงว่า
อ่า
จะมีทักว่าแบบเอ้ยมุมนี้คล้ายคนนี้จังอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าคนเนี้ย รู้ว่าเยอะเพราะว่าไม่ใช่แค่แฟนคลับ แต่ว่าเป็นพี่ๆนักแสดงด้วยกันเลย ที่แบบว่าเอ้ยเหมือนอะไรเงี้ย
แล้วส่วนตัวเราว่า
แล้วเรามองเอง
เออ
เราเหมือนไหม
ว่าเหมือนไหมอ่ะ
เราแบบเราเหมือนกับเขาทุกมุมไหม
เรามองว่าเราเหมือน
ผมว่าเขาหลอกกว่าแหละให้เขาเถอะ
เออ ให้เขาเป็นแฝดพี่ได้ไหมเพราะว่าแบบทั้งหน้าตาดีเหมือนกันแสดงดีเหมือนกัน
คือ
เออความสามารถก็เหมือน
อย่างเงี้ย
ก็ถ้าใครคิดว่าวันหนึ่งผมจะเก่งเท่าเขานะฮะ
กัน
เออ
ก็ขอ ฝากตัวเป็นน้องบ้าง
เออ
ครับ
อ่ะมีอะไรอีกไหม
แต่ก็ดีใจใช่ไหมที่แบบว่าหลาย ๆ คนแบบชื่นชมแต่หรือว่าก่อนหน้านี้ต่อได้มีการแบบติดตามผลงานเขาไหมหรือว่าเราไม่รู้เลยรู้จากที่คนทักมา
จริงๆเขาเป็นศิลปินด้วยใช่ไหมเหมือนผมเคยเห็นแต่ว่าถ้าเป็นการแสดงผมเห็นอันนี้อันแรก
เห็นผ่านๆอืม
ใช่
ครับ อ่ะ
ไม่
ใช่
พูดมาไปใหม่
ปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่มีใครไป
อ่า
ไม่ต้องพูดแปลก
เที่ยวไหนต่อปีนี้ อ่ะถามก่อนเลย
อยากจะขำคือ
เออ
ไม่มีครับ
จริงเหรออ่า
เออทำไม คิวแน่นใช่ไหม
ไม่คือเดี๋ยวนี้
ได้ทำงานเหรอ
จริงๆผมตอบเหมือนเดิมทุกปีเลยนะ
อ่า
งานตอบใหม่
คือแม่ผมเกิดปีใหม่
อ๋อ
อ๋อเออใช่เออจะลืมไปแล้วพี่ลืมเนี่ย
อ่ะแล้วไม่พาแม่ไปเที่ยวฉลองวันเกิดเหรอ
เออ
ผมทำงานผมฝากพี่ชายครับฝากครอบครัวพาคุณแม่ไปเที่ยวทางภาคเหนือ แล้วก็อาจจะกลับมาตอนช่วงเขาดาวมาฉลองที่บ้าน อาจจะให้เวลาคุณแม่ แล้วก็
เหงา
ตอนนี้ก็ยัง มีงานอื่นๆที่ต้องทำด้วย ก็เลยปีนี้ขอเบรกก่อน
อ่า แต่จริงช่วง
มีสวดมนต์
ช่วงปีใหม่เป็นช่วงที่เฉลิมฉลองเนาะบางทีคนแบบว่าเออคนรักหรือว่าอะไรเนี่ย
เอาจริงๆการทำงานผมก็เฉลิมฉลองครับพี่
มีมีสวดมนต์ข้ามปีไหมคะเห็นพี่ต่อสวดมนต์ทุกวัน
โอ้ยไม่ไม่ไม่ขนาดนั้น แบบปกติแค่ทำ
เห็นออกรายการอ่ะ
เป็นสิ่งที่เราชอบทำแต่ว่าแบบไม่ได้ไปถึงขั้นว่าแบบสวดมนต์ข้ามปีครับพี่
ว่าจะยอม
แล้วคุณรู้ใจละต่อยังไงคุณรู้ใจละ
ครับ
ใช่
ก็ปกติดีครับ
อ่า
แบบทุกอย่างก็ ราบรื่น stable ดี
อ่า อ่า stable อยู่
ใช่ใช่
แล้วช่วงปีใหม่บางเขาอาจจะเอออยากมี moment ที่แบบเออได้เฉลิมฉลองด้วยกันอะไรเงี้ย
จริงๆผมว่าด้วยด้วย base เรามัน มีมีครอบครัวเป็น base ด้วยแหละครับ พอเรามี plan กับครอบครัวเราอ่ะผมว่าไม่ใช่แค่เรา แม้แต่คนอื่นเขาก็จะมี plan กับครอบครัวตัวเองเช่นกัน
ก็เลยทำให้ไม่มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไร
ไม่มี อันนี้ผมว่าเรื่องเทศกาลเป็นเรื่องเล็กน้อยมากเลยพี่แบบมันมันไม่ได้แปลว่าปีใหม่เราจะต้องบินออกไปที่ไหนหรืออะไรก็ตาม
แล้วช่วงนี้ทำงานเยอะมีเวลาเจอตัวเองไหมหรือว่าก็ปกติ
ผมคิดว่าผมแบ่งเวลาให้ตัวเองได้ค่อนข้างดีนะหลังจากที่แบบ manage เวลาตัวเองได้แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ผมแบ่งทั้ง ทั้งถ่ายซีรีส์ทั้งการรับงานอื่นแล้วก็ เวลา พักผ่อนพอมีบ้างใช่ยังยัง
ความรัก
ตอนต่อรีวิวชีวิตตัวเองหน่อยได้ไหมปีนี้รู้สึกว่าเหมือนเป็นปีที่ดีของต่อ
balance ได้ดีครับ ปีนี้ ไม่รู้ว่าใช้คำว่าดีได้ไหมแต่กล้าพูดว่าปีนี้เป็นปีที่ผมรู้สึกว่าผมโชคดี โชคดีแบบบอกไม่ถูกหมายถึงว่ามวลรวมตอนสิ้นปีอะครับความรู้สึกถึง ความรู้สึกถึงสิ่งที่เราผ่านมาตลอดทั้งปีอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยปีนี้เราเป็นปีที่เราโชคดีนะเนี่ย ครับ
ครับครับขออนุญาตย้อนไปนิดนึงมีโอกาสได้ถ่ายแบบกับฝาแฝดน้องเป็นไงบ้างเพราะจะลงปกอีกปีหน้าใช่ป่ะต่อ
ใช่รู้สึกจะมกมกราปกมกราครับ
ใช่ใช่ใช่เป็นไงบ้างครับ
คือตอนแรกที่ที่เขาติดต่อมาก็คือรับสุดๆเคลียร์สุดๆไม่แบบว่าเราเราคิดถึงน้องๆนาดาว
หรอ เออเออเออ
เอาตรงๆแบบว่าถ้ามีโปรเจกต์ไหนที่เราแบบได้กลับไป collab กันได้ฮะผมก็แบบเปิดไฟแล้วยิ่งแบบได้เจอพีพีอะไรอย่างเงี้ยก็ดีครับจริงๆไม่ได้ติดว่าต้องเป็นพีพีนะ
เออ
ผมว่าทุกคนเลยผมยินดีช่วยหมดเลย
อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์อะไรยังไงครับถึงได้จับพี่น้องฝาแฝดผู้พลัดพราก
อะไรนะ
คอนเซ็ปต์
มา
Twin Brother ป่ะ
เรามีบราเธอร์ใช่
เออ
คือ เดี๋ยวในบทสัมภาษณ์อ่ะ ผมว่าบทสัมภาษณ์ของเล่มนี้น่าสนใจ มันเป็นสัมภาษณ์แบบที่เราไม่เคยโดนสัมภาษณ์เหมือนกันอยากให้ทุกคน pre-order กันเอ้ยมันพูดได้ไหม
เปิดแล้ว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 
ได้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 
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ก็ฝากทุกคน ช่วย
เกินแล้วหนึ่ง
ฝาก pre-order ด้วยนะครับ
ไม่มันมันเหมือนกันมันวิทยาศาสตร์แล้วเป็นไงบ้างตอนตอนการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมองหน้ามองตากันแล้วมันแบบ
ลิงก์ก็ติดตาม
มันต้องสื่อถึงความเป็นพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันมันเราเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงๆผมว่า mood ผมกับพีพีจะมาใน mood ตลกมากกว่า
อ๋อเหรอ
คือหมายถึงว่าพีพีจะเป็นคนชวนผมเล่นแล้วมันก็จะ relax อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืมก็ถือว่าไปตับรอเนาะน่าจะหายาก
ใช่
<laughs> ได้ครับอ่ะโอเคครับขอบคุณต่อครับ
ครับขอบคุณนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ
ครับ
เออพี่ต่อเดี๋ยวไว้ความปีใหม่หน่อย
ได้ครับพี่
อ่ะพี่ถ่ายคลิป
โอเช่
เอ้ยอันนี้ผมถ่ายตรงนี้เหรอ
ได้นะพี่ต่อถ่ายภาพนิ่งก่อนต่อ
เช่
ต่อก็นั่นเลยก็ ต่อเข้าไปด้วย
เดี๋ยวจะอวยพรปีใหม่ เบียดเบียด
ต่อต่อแล้วก็มากล้องนี้ด้วยนะ โอเคค่ะแบบแบบชะนีชะนี
ขอต่อ อ่ะต่อเขาแบบหน่อยเลยต่อ
ที่อยู่เอาฝั่งก็ได้
พี่อวยพรปีใหม่พี่เจีย
ต่อไป ต่อกล้องนี้ด้วยนะต่อกล้องนี้นะต่อกล้องนี้นะ ยังไง
อ่ะต่อจ๋า
ครับ
อ่ะ หนึ่งสองสามก็ติดไวมอคอยแป๊บนึง
แต่ตอน
แป๊บนึงนะหนึ่ง
พี่ออฟพี่ออฟพี่ออฟ
แดงแดงแดง
หนึ่งสองสามอ่ะหนึ่งสองสาม
มันติดไฟแดงอ่ะ
ต่อต่อนี่ต่อ
ได้ไหม
แนวนอน
เอ้า
ได้อยู่ได้อยู่
ดิ
ต่อมองกล้องนี้ด้วยนะต่อ
ได้อยู่
ได้ครับ
ต่อขยับขึ้นต่อขยับขึ้นโอเค
ซ้ายหน่อย
ได้อยู่
ได้เช่ฉ่ำมากเลยนะ
ขอบคุณครับ
แป๊บนึงนี่ก่อน